ฮีโร่จ๋า ฮีโร่ นี่ไง ตุ๊กตาฮีโร่ไง ด็อกกี้ไง ด็อกกี้ของฮีโร่ไงวันนั้นกัดตา กัดตา กัดตาตุ๊กตาตัวนี้แทบหลุดเนี่ย ชอบไม่ใช่เหรอ เห็นวันนั้นยังกอดอยู่เลย ง่วงเหรอ <laughs> เอ้ยเป็นไรอ่ะ นี่ฮีโร่ตัดขนมาใหม่นะคะ ฮีโร่ไม่ใช่แมวตัวใหม่อันนี้ไม่ใช่แมวตัวใหม่ตัวเก่าแล้วเลี้ยงมาสองสามปีแล้ว เอ้ยสองปีดิ นี่เลี้ยงมาสองปี ไม่ใช่แมวตัวใหม่แค่ตัดขนใหม่เฉยๆ นี่ดูหางนี่เป็นสไตล์เขา สไตล์ฮีโร่ต้องตัดขนหางแบบนี้แล้วเนี่ย ตัดขนมาใหม่จากที่แบบว่าขนยาวๆน่ารักน่ารัก เออ กลายเป็นอย่างนี้ไปเลยเฮ้ย อ่ะไปไหนไปไหนอย่าเพิ่งไปลูกอย่าเพิ่งไปเฮ้ยอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป มาคุยกันก่อน เฮ้ยไป